สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง สีทอง เครื่องศูนย์ไทยในปี สองพันยี่สิบหก กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ซึ่งพี่ก็กดมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้กับรุ่น base model เป็นอย่างไรบ้าง กับแรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกนะครับ กับความจุให้มาหกสิบกิกกับสีทอง มาดูว่าในการแกะกล่องในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างกับตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง นะครับ พี่ขอการแกะกล่องเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ มาดูว่าสีทองในการออกแบบตัวนี้จะมีความสวยงามในการออกแบบมากน้อยเพียงใดนะครับผม นี่พอเราทำการแกะกล่องออกมา มาดูว่าจะเจออะไรนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เปิดขึ้นมาก็เจอคำว่า POCO นะครับผมก็เจอกับตัวมือถือของเจ้าตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง นะครับผมอยู่บริเวณหน้าของตัวกล่องผมอันนี้ให้มาเป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ ซี พี ยู Unisoc T เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core กับหน้าจอที่ให้มาใหญ่จริงครับ หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว กับหน้าจอ refresh ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับกล้องหลังให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซล มี เอ ไอ Camera แบตให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge สิบห้า วัตต์ แล้วก็สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือด้านข้างที่ปุ่ม power ได้ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมให้เรามาเรียบร้อยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ กับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ให้เรามาก็คือมีตัวหัวชาร์จนะครับนี่หัวชาร์จก็สามารถทำการ support ก็คือรองรับ fast charge สิบห้า วัตต์ให้เรามาเพียบพร้อมพร้อมด้วยสายชาร์จนะครับผมพอร์ต Type A to C ให้เรามาหัวชาร์จถือว่ารองรับผ่านมาตรฐานมอกศูนย์ไทยเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวหัวชาร์จมีความปลอดภัยแน่นอนถือว่าแบรนด์ของ Xiaomi ให้อุปกรณ์มาคุ้มจริงกับงบ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ นี่อันนี้อุปกรณ์ในกล่อง แล้วก็จะมีตัวผมให้เราอีกก็คือตัวเคสครับ ซึ่งเป็นเคสใสนะครับผมตัวนี้สามารถโชว์ body ของตัวเครื่องออกมานะครับผมได้อย่างสวยงาม เป็นเคสที่บอกเลยว่าวัสดุถือว่าทำออกมาให้มาก็ถือว่าโอเคแหละสับพีกับตัว Xiaomi หรือว่า POCO นะครับนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะสับตัวเคสที่ให้เรามา มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวเครื่องนะครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการดีไซน์จะมีความสวยงามในการออกแบบอย่างไรบ้างผม ซึ่งพีชอบในการดีไซน์มากนะผมกับตัวนี้นะผมถือว่าการดีไซน์ยังมีความสวยงามมากเลยในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งพีขอทำการลอกตัวนี้ออกผมสามารถนำไปแปะไว้ที่กล่องได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่พีก็ลอกออกให้ดูเลยว่าเต็มๆของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบแล้วก็ในการดีไซน์ของตัวโมเดลกล้องก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ เก็บ detail ในการออกแบบมาได้อย่างลงตัวมาก ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวนี้จริงๆเลยนะครับผมนี่ครับ เหมือนกับมือถือราคา rate หกพัน เจ็ดพัน เลยสับตัวดีไซน์ด้านหลังก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ลงตัวพอสมควรเลยในการดีไซน์ตัวนี้ให้มากับความบางนะครับผมความบางเพียง แปดจุดสองหก มิลลิเมตรนะครับผมกับตัวนี้น้ำหนักให้เรามาก็ถือว่าเบาจริงครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับก็ถือว่าในการพกพาก็พกพาได้ง่ายจริงครับกับส่วนตัว body นะลำโพงจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต Type C ให้เรามาแล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ก็ถือว่าสเปคมาให้เราเพียบพร้อมจริงครับ ด้านข้างเป็นปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ได้ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรามาพร้อมด้วยโมดูลกล้องในการสับตัวสีทอง บอกเลยว่าดูมีความพรีเมียมแล้วก็มีความสวยงามจริงครับ งานประกอบก็ถือว่ามีความแน่นหนาตามแบบของตัว Xiaomi เลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ขอลอกตัวหน้าจอเลยนะครับเนี่ย โห หน้าจอถือว่าทำออกมาได้ใหญ่พอสมควรเลยกับหน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ผม มาดูว่าตัวนี้ช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับตัวนี้ผมนี่ครับ ตัวนี้สามารถรองรับในการใช้งานเครือข่ายคลื่น สี่จี นะครับ แล้วก็รองรับในการเพิ่มตัว Micro เอส ดี Card ให้เรามาเรียบร้อย ก็คือว่ามี สาม ช่องนะ สอง ช่องแรกคือช่องใส่ซิม ช่องที่สามคือช่องใส่ตัว Micro เอส ดี Card หรือว่า ที เอฟ Card ตัวนี้ให้เรามาเพียบพร้อมเนาะ ในส่วนในการเปิดเครื่องครั้งแรกก็กดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ก็จะมีตัวเครื่องสั่นหนึ่งครั้งบอกว่าเรากำลังเปิดเครื่องอยู่เนาะเขียนว่า POCO Home ซึ่งเป็น Android นะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้ง่าย สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันศูนย์ Thai ทุกแอป แอปธนาคารศูนย์ Thai ทุกแอปตัวนี้สามารถทำการติดตั้งได้นะครับผมนี่ครับเก็บ detail ในการออกแบบก็ถือว่าลงตัวมาก มาดูว่าในการใส่เคสเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือเคสที่ให้เรามาในกล่องเลยนะครับนี่ เป็นเคสยางนะครับ เปิดเครื่องเร็วมากอ่ะ ถือว่า ซี พี ยู ทำออกมาได้เร็วจริงครับ ตัวเคสในการดีไซน์เนาะ ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ เก็บ detail ของตัวเคสออกมาได้อย่างหรูหราจริงครับ สามารถโชว์ด้านหลังหรือว่าตัวฝาหลังของตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับนี่ ถือว่าทำออกมามีความสวยงามพอสมควรเลยกับตัวเคสของตัวนี้นะครับ นี่เจาะรูต่างนะครับผมในการเว้นช่องว่างเอาไว้สแกนนิ้วมือตัวนี้ก็มีให้เรามาถอดเข้าถอดออกในการเปลี่ยนเคสก็ถือว่าเปลี่ยนได้ง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่า ยู ไอ ในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai สามารถทำการเลือกตัวภาษา Thai ได้นะครับ นี่เลือกเป็น Thai นะครับนี่แล้วก็เลือกคำว่าเริ่มครับ เราทำการกด connect ไปเลยผมตัวนี้ครับ มันก็จะทำการ connect ให้เราในการเชื่อมต่อเลยนะครับ ผมตัวนี้ก็ถือว่าสำหรับพี่นะ POCO กับ Xiaomi เป็นแบรนด์ที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ Connect ก็ได้ง่ายจริงครับ นี่เรากด Connect ไปแล้วเชื่อมต่อซิมไหมเราไม่ต้องซิมก็ผมทำการกด Connect ไปเรื่อยนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือในการตั้งค่าในการเชื่อมต่อ สามารถรองรับในการเชื่อมต่อทั้งตัว Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า นะครับ ซึ่งพี่จะขอ Connect ในการเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi ห้า นะครับนี่ครับพอพี่ทำการ Connect ตัวนี้ถือว่า Connect ได้ง่ายนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็บอกว่ากำลังเตรียมโทรศัพท์ให้พร้อมในการใช้งานนะครับ ผมตัวนี้เนาะก็ถือว่าทำออกมานะกับหน้าจอที่สีสันสำหรับพี่ก็ถือว่าอ่านฟอนต์ได้ง่ายจริงครับ กล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะครับ ผมตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับผมตัวนี้ที่ให้เรามานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะในการบันทึกวิดีโอแล้วก็กล้องนะครับผมกับตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ชอบอะในการจับของดีไซน์ รู้สึกว่ามันมีความสวยงามเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเราจริงผมในการสัมผัสกับตัวเครื่องของตัวนี้เลยนะครับนี่ อันนี้คือการตั้งค่าเนาะเราก็รอสักครู่ในการตั้งค่าไปยังหน้าจอหลัก ใช้เวลาไม่เกินประมาณ ห้า นาทีนะครับผมในการตั้งค่านะนี่แล้วก็พร้อมสับการเตรียมข้อมูลแล้วก็จะมีให้เรากดถัดไปถัดไปเรื่อยๆผมแล้วก็กด next นี้ไปเรื่อยนะผมนี่ครับเราจะล็อกอินตัวนี้ไหมแล้วก็กดข้ามก็ได้ผมไว้ล็อกอินที่หลังก็ได้พี่ก็กดข้ามในการ connect เลยนะครับนี่แล้วก็เราจะตั้งค่าตัว PIN ไหมซึ่งพี่ก็จะขอตั้งค่าเลยนะครับพอเราตั้งค่าตัว PIN เสร็จแล้วก็สามารถทำการตั้งค่าโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power ด้านข้างโดยการแตะผมให้บันทึกนี่ตัวเครื่องจะบอกว่าให้เราแตะนะผมแล้วก็บันทึกไปเรื่อยจะมีวงกลมบอกว่าแตะถึงขั้นไหนแล้วครับผมนี่ครับเราก็พยายามแตะไปเรื่อยผมตัวนี้นะครับนี่พี่ก็ขอแตะไปเรื่อยนะครับผมก็ถือว่าบันทึกก็บันทึกได้ง่ายนะเราทำการจับที่เราถนัดนะผมแล้วก็แตะให้ตรงกับมือของเรานะครับนี่ ผมก็ถือว่าง่ายนะ สำหรับตัวสแกนนิ้วมือผม อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็กดถัดไป แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนใบหน้า ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยผม ซึ่งพี่จะขอทำการข้ามก็ได้ผมในการปลดล็อกด้วยใบหน้า เพราะว่าตัวนี้ปลดล็อกง่ายอยู่แล้วนะครับผมในการตั้งค่านะครับ พี่ก็เข้ามายังหน้าจอหลักของตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง บอกเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ในการออกแบบตัวไอคอนหรือว่าตัวฟอนต์ในการอ่านก็ถือว่าอ่านได้ง่ายจริงครับกับตัวนี้นะครับนี่หน้าจอให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงก็ถือว่าเพียงพอแหละ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core นะครับ แปดแกนนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ทัชกดก็ถือว่าติดนิ้วเราดูดีพอสมควรเลยนะครับนี่ สีสันหน้าจอถือว่าเกรดคุณภาพมีความสวยงามในการแสดงผลของตัวหน้าจอได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่มาดูว่าในการตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกับตัวนี้ผมอันนี้คือ ยู ไอ ในการตั้งค่าตัวนี้สามารถทำการอัปเดตตัว patch หรือว่าอัปเดตตัวแอปพลิเคชันก็อัปเดตได้ง่ายนะครับผมเพราะว่า Xiaomi เป็นแบรนด์ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ง่ายจริงครับแล้วก็ในการเชื่อมต่อตัวนี้สามารถรองรับในการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชันห้า ให้เรามาเรียบร้อยนะครับรองรับตัว เอ เอ ซี เอส บี ซี ในการเชื่อมต่อบลูทูธกับคุณภาพแล้วก็สามารถเป็นอุปกรณ์แชร์สดให้อุปกรณ์อื่นผม เราก็ตั้งค่าได้สามารถแชร์เป็นทั้งความถี่นะครับผม ห้า กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่าทำการแชร์สดได้อย่างง่ายจริงในการใช้ความถี่ทั้ง สอง ความถี่นะก็ถือว่าทำออกมาได้เกินค่าตัวในความคุ้มค่าจริงครับตัวนี้นะครับอันนี้คือการกด Connect นะเดี๋ยวผมถือว่ามันมีความ smooth มากในการกดในการ touch ตัวนี้แล้วก็หน้าจอก็สามารถทำการตั้งค่าในการปิดเปิดปรับความสว่างอัตโนมัติแล้วก็ในการใช้งานโหมดการแจ้งตัวนี้ก็มีให้เรามาในการเร่งแสงหน้าจอก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับตัวโหมดการแจ้งนะครับผมแล้วก็มีการตั้งค่าระยะเวลาในการบดหน้าจอซึ่งพี่ขอตั้งค่าเป็นตัว สามสิบ วินาที สามสิบ นาทีเลยนะครับนี่ อันนี้ตั้งค่าเป็น สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็มีหมวดทีมมืดทีมสว่างตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมแล้วก็สามารถทำการใช้งานตัวนี้คือปรับตัว refresh ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ก็ปรับได้ผมก็ถือว่า frame rate ทำออกมาให้เราในการปรับดูง่ายจริงครับถือว่า ยู ไอ ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการปรับตัวอัตรา refresh ตัวนี้นะครับซึ่งพี่ชอบมากกับตัว ยู ไอ ที่ตัวนี้ให้มานะครับผมบอกเลยว่า work แล้วก็มีการยกขึ้นเพื่อดูโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็มีให้เรามานะครับผมแล้วก็มีตัว Smart นะครับผมตัวนี้ให้เรามาเป็น Smart Motion ที่สามารถทำการเขย่านะครับผมเพื่อใช้งานกับอุปกรณ์แอปพลิเคชันต่างๆที่เราหยิบขึ้นมาก็ถือว่าดีดูดีนะตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เกี่ยวโทรศัพท์นะครับ ปัจจุบันตัวนี้เป็นตัว Android สิบห้า นะครับผมนี่ครับ แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการเพิ่มแรมพัทเป็นหนึ่งกิกได้ สองกิกได้ สามกิกได้นะครับผม ก็มีให้เราครบนะกับตัวฟังก์ชันของตัวนี้ผม ซึ่งพีชอบ ยู ไอ เนี่ย อันนี้คือแรมพัทนะนี่ผมเพิ่มได้นะครับผมหนึ่งกิก สองกิก และก็สามกิกบวกเพิ่มได้ผม อันนี้คือการตั้งค่าตัวแป้นพิมพ์ในการอัปเดตระบบตัวนี้ก็มีให้เรามาในการใช้งาน ซึ่งอัปเดตได้ง่ายจริงครับ บอกเลยว่าตัวนี้ ยู ไอ ออกมาได้ดีพอสมควร อันนี้พีทำการแกะกล่องมาก็จะเป็น Android สิบห้า แล้วครับ รู้สึกว่าทัชกดอ่ะมันมีความ smooth แล้วก็ติดนิ้วได้ดีพอสมควรเลย ถือว่าตัว POCO C71 ทำออกมาได้ดีมากกับตัวในการทัชในการกดนะครับ นี่ ยู ไอ ก็ดูดีครับผมตัวนี้ปัดขึ้นปัดลง ปัดขึ้นปัดลงนี่เห็นไหมว่ามันมีความ smooth ในการกดในการทัชจริงนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ ซึ่งพีชอบ ยู ไอ อ่ะรู้สึกว่า ยู ไอ มันแบบมันติดนิ้วดีมากเลยครับผมมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลังให้มาความคมชัดที่ สามสิบสอง ล้านผมแล้วก็กล้องหน้า แปด ล้านผม อันนี้คือฟังก์ชันของตัวกล้องนะ ถือว่า ยู ไอ ทำออกมามีความสวยงามจริงครับกับตัวกล้องผมอันนี้ อันนี้ถ่ายเป็น Ultra เอช ดี นะครับ ก็กดชัตเตอร์ในการถ่ายก็ถือว่าชัตเตอร์กดง่ายมากขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวแอปพลิเคชันในการตอบสนองกับตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ เฮ้ยดูดีมาก อันนี้คือวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็รูปถ่ายสามารถทำการถ่ายรูปแล้วผมได้ นี่ฟังก์ชันให้เรามาครบ แล้วก็มีภาพบุคคลนะครับ ให้เรามาเรียบร้อย โหมดกลางคืนให้เรามาวิดีโอเคลื่อนไหวเร็ว ซึ่งฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมายจริงครับ กับตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งพี่ชอบนะ สามารถทำการซูมได้สูงสุดนะครับ ผมตัวนี้คือ สิบ เท่านะครับผมในการซูมนะ แล้วก็ถือว่าปรับออกมาได้ง่าย ซึ่งพี่ชอบนะ อันนี้ในการถ่ายที่ความคมชัดก็ซูมได้ อันนี้กล้องหน้าผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ กล้องหน้าดีมากเลยอะ กล้องหน้าโอเคมากเลยครับ อืม กล้องหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ในการตอบสนองก็ถือว่ามีความ smooth แล้วก็กล้องหน้ามีโหมด Portrait หน้าชัดหลังเบลอให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าตัว POCO C71 ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ทั้งตัวกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะมีความชัดสูงถึง สามสิบสอง พิกเซล บอกเลยว่าในการซูมชัดมากครับผม บอกเลยว่าคือเป็นมือถือที่ใช้งานได้โอเคมากเลยครับผมนี่ครับ เรื่องกล้องก็ถือไว้ใจได้ของตัว POCO C เจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน เสาร์นี้ขอบคุณครับ